สวัสดีจ้า กับแกล้มกับข้าวมาแล้วเด้อจ้า วันนี้ขอเสนอเมนูหน่อไม้เสี่ยนจ้า คนโคราชทำเองจ้า สูตรโคราชบ้านเองเลยจ้า สูตรนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือไม่ก็กินกับน้ำพริกก็ได้จ้า พริกปลากระป๋องหรือน้ำพริกหมูผัดโคราชก็ได้จ้า เข้ากันดีดีจ้า ไปจ้า เราไปดูวิธีการทำเลยเด้อจ้า ขั้นแรกเราก็จะมีสมุนไพรเด้อจ้า มีตะไคร้ มีกระเทียม มีหอมแดง มีกระชายจ้า แล้วก็เตรียมสมุนไพรทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็มาทุบๆจ้า ใส่จานไว้เด้อจ้า สมุนไพรเรามีประโยชน์มากมาย ช่วยแก้หวัดก็ได้ ช่วยเจริญอาหารก็ดีจ้า แล้วแต่คนที่ชอบจ้า ใส่มากใส่น้อยเลือกเอาเลยจ้า เตรียมสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยจ้า โอ้ย ลืมใส่ใบมะกรูดจ้า เพิ่งมาเห็นตอนตัดคลิปนี่แหละจ้า ใครที่ทำก็อย่าลืมใส่ใบมะกรูดได้เด้อจ้า มันจะเพิ่มความหอมให้หน่อไม้เสี่ยนของเราอย่างหลายเลยจ้า เมื่อเองเตรียมสมุนไพรของเองเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเองก็จะไปเสียนหน่อไม้จ้า ใช้ช้อนส้อมเด้อจ้า มาเสียนเสียนเสียนแบบนี้จ้า ให้มันหลุดออกจากกันจ้า อันไหนบ่ขาดก็ใช้มีดหั่นเอาก็ได้จ้า เสียนเสียนเสียนไปเลยจ้า เส้นเล็กเส้นน้อยแล้วแต่ชอบเลยจ้า ใครที่ชอบใหญ่ๆก็ทำแบบใหญ่ๆก็ได้จ้า การทำอาหารบ่มีผิดมีถูกจ้า แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะจ้า อยากใส่อะไรอยากทำอะไรก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยจ้า พอเตรียมหน่อไม้เสร็จแล้ว เราก็มาเตรียมอุปกรณ์เลยจ้านี่ ได้หน่อไม้มาแล้วจ้า ใส่ถาดจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมผัดข้างนอกเลยจ้า เตาอยู่ข้างนอกจ้า ห้องครัวเปิดประทุนจ้า ต้องรีบทำก่อนฝนจะตกจ้า ช่วงนี้ฝนตกดีดีจ้า ก็อยุธยา ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเบือกับน้ำใบยะนางจ้า ทำมาจากเอาข้าวสารนี่แหละจ้ะไปแช่น้ำจ้ะ พอมันบวมๆได้ที่แล้วก็เอามาปั่นนะจ้ะ รวมกับน้ำใบยะนางจ้ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะจ้ะ ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดนึงจ้ะ วันนี้สิคร้านตำเนาะจ้า พอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็เอามากรองเด้อจ้ะ แบบต้องการแบบให้เนื้อละเอียดนิดนึงจ้ะ บ่อยากให้มีเม็ดข้าวแบบอยู่ในอาหารเนาะจ้า ก็ทำแบบว่าให้มันข้นๆนิดนึงจ้า เทเลยจ้า ที่ได้เตรียมไปผัดแล้วจ้า ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วหมดทุกอย่าง ก็จะมีหน่อไม้เสี่ยนของเรา มีเครื่องสมุนไพรจ้า หอมตะไคร้ กระชาย กระเทียม น้ำใบยะนางจ้า ใบแมงลักจ้า อุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปลงมือผัดกันเลยจ้า ตั้งกระทะเลยจ้า ใส่น้ำมันจักนิดนึงจ้า พอน้ำมันร้อนได้ที่ จากนั้นเราก็นำเครื่องสมุนไพรมาผัดเลยจ้า วัตถุดิบไม่ได้มีอะไรมากมายเลยจ้ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย กินง่ายอยู่ง่ายทำง่ายตามภาษาบ้านเองเลยเนาะจ้า ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะจ้าสมุนไพรของเอง ผัดเครื่องให้หอมได้ที่แล้ว จากนั้นเราก็จิมาใส่หน่อไม้จ้า ใส่ลงไปผัดเลยจ้า ผัดให้เข้ากันเลยจ้า กลิ่นหอมหอมแท้ๆแกเอ่ย ผัดไปผัดมาจักครู่ใหญ่ๆ จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสด้วย ผงนัวเลยจ้ะ หนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ใส่น้ำปลาเด้อจ้า ใส่ไปชิมไปเด้อจ้า เดี๋ยวมันสิเค็มจ้า พอใส่เครื่องปรุงเองเสร็จเรียบร้อย เราก็ผัดอีกทีหนึ่งจ้ะให้มันเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะเตรียมใส่น้ำใบยะนางเด้อจ้า อ่า ผัดก่อนจ้ะ ผัดอีกสักครู่หนึ่ง มาแล้ว ความเข้มข้นของเราใส่ลงไปเลยจ้า น้ำใบยะนางจ้า ชอบน้ำหลายก็ใส่หลาย ชอบน้อยก็ใส่น้อยจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ คนก้นถ้วยจักนิดเด้อจ้ะ ข้าวเบือมันนอนก้นจ้ะ มันอยู่ข้างล่าง เราค่อยเทใหม่เลยจ้า เออ เพิ่มความข้นนิดนึง ผัดไปจักครู่ใหญ่ๆจ้า จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้มันเดือดเด้อจ้า พอเดือดน้ำมันก็ที่ข้นนิดนึงจ้า อ่า เดือดได้ที่แล้วจ้า ต่อไปนี้ก็ใกล้จิได้กินแล้วจ้า จากนั้นเองก็ใส่ใบแมงลักเลยจ้า ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ใส่ไปเลยจ้า เพิ่มความหอม คนให้เข้ากันจ้า จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมรับประทานเลยจ้า มาจ้า พร้อมรับประทานเด้อจ้า หน่อไม้เสี่ยนของคนโคราชจ้า กลิ่นหอมหอมส่งกลิ่นไปแปดบ้านเจ็ดบ้านจ้า ตักใส่ถ้วยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานข้าวก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า